ก็มาสิจ๊ะนะจ๊ะมาเรียนสังคมนี่ไงมันจะไปยากอะไร ก็มาสิจ๊ะนะจ๊ะครูนุ่นรอสอนอยู่นี่ไงนักเรียนพร้อมกันหรือยัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งเรื่องการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการค่ะ สินค้าและบริการ สินค้าหมายถึงสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เช่น เสื้อผ้า อาหาร บริการ หมายถึงสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวก เช่น การให้บริการรถโดยสารประจำทาง การซักอบรีดเสื้อผ้า การตัดผม สินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เราแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง สินค้าและบริการที่ไม่ได้เสียเงินซื้อ สินค้าและบริการที่ไม่ได้เสียเงินซื้อ เป็นสิ่งของหรือบริการที่ผู้อื่นให้มา เช่น แม่ให้ของขวัญวันเกิด ขนมที่เพื่อนแบ่งให้ บริการห้องสมุดโรงเรียน การใช้บริการคอมพิวเตอร์โรงเรียน ซึ่งจะไม่ต้องเสียเงินซื้อค่ะ สินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันประเภทที่สองคือสินค้าและบริการที่ได้มาโดยเสียเงินซื้อ สินค้าและบริการที่ได้มาเสียเงินซื้อ เช่น อุปกรณ์การเรียน อาหาร เสื้อผ้า บริการตัดผม บริการซักอบรีด บริการตัดเสื้อผ้า สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องเสียเงินซื้อค่ะ เรามาช่วยสรุปเรื่องสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันนะคะ สินค้าและบริการเป็นสิ่งที่ซื้อขายกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค สินค้าและบริการมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริโภคค่ะ แบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่หนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เฉพาะข้อที่ห้าค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ